ทำสายไหมระวังสายไหมเขาขาดลอกน้ำแดงลอกน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดากาฬสินธุ์นาวาเจอสิงห์ตึกสิงห์ตึกได้บทได้เปรียบเอาไว้ต่างคนต่างพายกันมาเรือนายกกิ๊บขยี้แล้วเรือนายกกิ๊บขยี้แล้วนายกกิ๊บขยี้แล้วจะแซงได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับบอกว่าล่องน้ำแดงเรือดีหนีกันแล้วว่าสี่กาฬสินธุ์ตัวถิ่นน้ำดำถิ่นกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำกับนาวานาวานาวาจะพายแรงจากนี้ดีแล้วปลอดภัยมาเจอกับใครไม่เจอเจอสีจะตึกใช่ไหมสีจะตึกก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้
เอาละเว้ยสู้กันมาแบบนี้แบบว่าสบายสบายใจไทยแลนด์ครับคู่นี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่าสีสตึกสีสตึกก็นำก็รับพายหนีมาเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ค่อยดึงสนุกคุมโชว์มาครับเพราะว่ากาฬสินธุ์นาวาเที่ยวนี้สู้นะครับพยายามจะสู้นะครับแต่สู้ไม่ได้อัดกันมาพยายามสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรแรกครับกาฬสินธุ์พยายามจะปี้แต่ปี้ไม่ทันสีสตึกครับเพราะว่า ว่าแล้วครับสีสตึก
ครับก็กาฬสินธุ์ก็น้ำเข้าเรือครับ ไม่สามารถพายได้ นะครับ และแล้ว เรือทั้งสองลำก็ลอยลำนะครับเพราะว่า ในน้ำครับ สีสตึกนั้นก็หิ้วมาเยอะครับให้พายถึงใจนะครับค่อยๆพายมาครับ พายหักด้วย พายไปหักครับไม่สามารถ บังคับเรือได้
ครับผู้กองโบ้ครับผู้กองอาร์ตตรง เดี๋ยวให้มาเลยเรียกอย่างนี้
เรียกยานกันนะครับ
หรือจะให้สิบตีในอดีตอย่างผมจับครับผมนี่ไม่ธรรมดานะผมเป็นยศสิบตีนะ
สิบปี
เป็นยศสิบตีกองประจำการ อ่ะขออนุญาตเชิญครับ
The winner is ศรีสตึก from Blue Zone. 这轮的获胜者是ศรีสตึก。
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับสีสตึกเป็นเรือชนะสีสตึกเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ขอบคุณน้องกฐินครับขอบคุณทุกคนเทเลอร์
ขออนุญาต ขออนุญาตครับท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือผู้กองโบ้
ครับ
ได้ยินเสียงจุดผู้บรรยายครับมาจับฉลาก เรียนเชิญจับฉลากพายน้ำสามครับ
จ้า
กับสิงห์
เราวันสิ่งที่คนหนึ่งร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำน้ำเงินอะไรเหลือดีไม่ธรรมดาขอปรากฏนาวาตุ๊กปีแม็กร่องน้ำน้ำเงินผายบนผายเบียดต่างคนต่างผายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างแย่งชิงความปลอดภัยเอาเลยก่อนแล้วกดนาวาเสียต่อก็ปรากฏจากแก้วผายแรงแต่มองตามสายตาเดี๋ยวพญาชาละวันชาละวันกอดได้ไอ้เคตะคุบได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ดูในสายตาบอกว่าเป็นรอบรองชนะเลิศด้วยกันทุกคู่บอกว่ามันไม่ยังไงเอาแล้วครับบอกว่าหลอกเปลือกเคยพูดเสมอว่าถ้าเป็นอย่างนี้เหมือนกับหัวแม่ตีกันถ้าเจอกันเหมือนเมื่อน้อยเหมือนเมื่อหลวงก็เจอกันเมื่อไหร่ครับร่องน้ำแดงเรือดีมีกันระหว่างพญาเอ๋ยพญาจารวัตรเจอกันขอแล้วก่อนขอแล้วก่อนบอกว่าเรือดีเรือดีจากเชียงรายเรือดีจากเชียงรายเรือพายไปเจ้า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 จ้า
เอาเราให้ในระยะสุดท้ายประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเกิดเที่ยวสามอีกเลยพญาชาละวันไล่ขับขึ้นมาไล่ขับขึ้นมาดูว่าจระเข้ฟาดหางฟาดไล่ขอเอาอยู่ไม่อยู่แต่มาเอาได้ไม่กรกฎเอาไว้ กรกฎนาวาหนูพยายามจะไม่ได้เบียดพยายามจะไม่ได้เบียดพยายามจะไม่วิ่งพยายามจะไม่วิ่ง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 เข้า
เดิน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
The winner is กรกฎนาวาเพชรจีจ้า from Blue Zone. 这轮的获胜者是กรกฎนาวาเพชรจีจ้า
ครับล่องน้ำน้ำเงินครับกรกฎนาวาเพชรจีจ้าเป็นเรือชนะครับผู้จัดการเรือทั้งสองลำ
โอ้โห
พี่น้องเอ้ย ดูกันเอาอืม
คนที่เห็นสองเที่ยวผ่านไปก็คงจะรู้อะไรอะไรไม่ว่าจะเห็นสายน้ำของปทุมธานีหน้าศาลากลางหลังเก่า สวนเทพปทุมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้สองเที่ยวก็สองเที่ยวมาแล้ววสันต์ลาวินตัวแทนกรกฎนาวามา
เสียสามเสียสาม ลงน้ำต่างคนต่างพายเอาเลยเว้ยสจรู้จักผมไหมนายกกีฬาผมไหมนายกกล้องไหลบนไม่เป็นต่างคนต่างพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงราชันเทพราชันเทพราชันเทพราชันที่นี้ปลอดภัยยังไม่ได้ตอนนี้ไปไปเทพสารสิงห์แบบแดงพยักไหลไม่มีวันตายก่อนได้ก่อนได้พายแดงแสงสีเพียงจ้า
สามร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาเลยถ้าอย่างนี้บอกว่าเอาเลยอย่างนี้ถ้าบอกว่าเทพนรสิงห์แปดแปดถ้าไม่สู้ก็ไม่ไม่รู้นะผาจะได้เทพหัวไว้บอกว่าสจนึกจากหัวไว้บอกว่าสู้ตายสู้ไปบอกว่าสระบุรีอันไม่พอแต่ว่าสระบุรีภายแรงแดงเทพนรสิงห์แปดแปดเดียวเดียว
The winner is เทพนรสิงห์แปดแปด from Blue Zone. 这轮的获胜者是เทพนรสิงห์แปดแปด
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพนรสิงห์แปดแปดไปเลยชนะ เทพนรสิงห์แปดแปดไปเลยชนะครับผู้จัดการเรือเทพนรสิงห์ผู้จัดการเรือเทพราชันนำครับเชิญจับฉลากสายน้ำครับภายในเที่ยวที่
ครับในช่วง
สี่สิบแปดทับสามครับ
กราบขอบคุณพระหมด
ไอ้วิ่งแล้ว
มามาแล้วมาแล้วของกินมาเยอะแยะแล้ว
เสียเวลาต่อการรอคอยเอา น้ำตาลเมาแตกกระจุยกระจายแล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชมและผู้เกียรติที่เคารพครับสามคนแล้วก็ทีมงานของพระแก้วตอนนี้เรือมา
เอาละครับมาดูด้วยว่าเรือในนามสุดลาไปครับวันนี้พายถูกอะไรบ้างจะเป็นเสือกระดาษหรือว่าอย่างที่เขาเก่งจริงไม่หนอเจอกับใครเจอเจอเจอกับเจ้าแม่มาดูทองมาดูทองมาดูทองกองกับเรือมาดูทองกองกับเรือแม่สาวกับเรือทหารเรือตามแล้ว
พายแบบนี้ก็สบายใจในนามของคุณหนึ่งรามันสิครับเพราะว่าคุณหนึ่งรามันนำมาเยอะส่วนเกินก็ในเที่ยวนี้นำประมาณมาเกือบครึ่งลำเรือเกือบครึ่งลำเรือดูที่ว่าเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองวันนี้ไม่ใช่ประดูทองวันนั้นไม่ใช่ประดูทองวันนั้นหรือว ดูทองวันนั้นมาเจอขุนศึกรามันในวันนี
ว่าแล้วในระยะนี้เห็นชัดเจนครับเริ่มดึงสโตกโยกเบาๆแล้วก็ค่อยๆวางภายในน้ำขุนศึกรามันก็ปล่อยเรือนวิ่งเข้าเส้นชัย
้
The winner is ขุนศึกรามัน from Blue Zone 这轮的获胜者是ขุนศึกรามัน
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับขุนศึกรามันเป็นเรือชนะขุนศึกรามันเป็นเรือชนะก็เป็นว่าขุนศึกรามันชนะไปทั้งสองเที่ยวครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศครับ
โอ้โห